สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะคุณก้อยวัน็นี้คุณก้อยมี
ก เคสวันนี้ค่ะ
ค่ะมีเคสอะไรมาฝากกันเรากันบ้างคะ
วันนี้จะเป็นเคสไตนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ย ลูกค้าค่ะจะเป็นคนไข้ไตซึ่งอายุประมาณสัก50ปลายๆ60ต้นๆนะคะเป็นผู้ชายเนาะซึ่งเคสเนี้ยค่ะเขามาปรึกษาตั้งแต่มกราปีที่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของไตเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาแจ้งผลเลือดมาว่าเขาตรวจแล้วเนี่ยตัว GFR ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 55 นะคะซึ่งก็เป็น
ค่ะ
stage 3 แบบเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะเพิ่งเข้า
ค่ะ
stage 3 แล้วก็ ตัวครีเอตินีนก็ยังแค่ 1.39 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเขามาขอข้อมูลก่อน
ค่ะ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนพอ ตอนแรกแจ้งกับเราว่าเดี๋ยวจะสั่งซื้อนะอะไรเงี้ย แล้วก็หายไปนะคะ หายไปแล้วก็มาสอบถามเราว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะกินเจลตัว UMI กับ HRT ของเราเนี่ย
ค่ะ
ควบคู่กับยาสมุนไพรของคุณหมอได้ไหมก้อยก็เลยถามกลับไปว่ายาสมุนไพรของคุณหมอเนี่ยคือยาอะไรคะ
อืม
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นแบบยาทั่วไปในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกลายเป็นว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณหมอที่เป็นสมุนไพรพวก
ค่ะ ค่ะ อื
เห็ดหลินจือ
ม
และก็ตัววิตามินต่างๆนะคะ
อืม
คือเขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ก็เลยแจ้งเขาว่าถ้าสมมติว่าแนะนำว่าจะทาน UMI กับ HRT เนี่ยให้งดสมุนไพรไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยมันทำลายไตแน่นอนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเคสไตอะค่ะ
อืม อืม
ถ้ากินเป็นกลุ่มสมุนไพรเนี่ยมันก็จะมีของเสียที่ไตเขาต้องขับออก
ค่ะ
แล้วคือเขาจะจ่าย2อย่างไปทำไมอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็แนะนำเขาไป
อืม
แต่ว่าเขาก็หายไปเลยนะคะ หายไปเลย แล้วก็กลับมาอีกที1ปีหลังจากนั้น
ค่ะ
มาแจ้งเราว่าเนี่ย เขาจะเริ่มทาน UMI กับ HRT และ ซึ่งระหว่างนั้นนะคะ เขาก็รับข้อมูลพวกข่าวต่างๆ พวกแชร์เคสต่างๆจากเราตลอด1ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาแจ้งเราว่าตอนนี้เนี่ย ที่เขาจะมาเริ่มทาน UMI กับเราในมกราปีนี้ค่ะ ก็คือค่าไตเขาเหลือ31 <laughs> เพราะว่าก็คงคิดว่าคงไม่พ้นว่าเขาก็คงไปทานตัวสมุนไพรคุณหมอ เนื่องจากว่าเราอาจจะแบบแนะนำเขาแล้วเขายังไม่เชื่อใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ก็ 1ปีผ่านมาก็คือเปลี่ยน stage ไปเลย คือกำลังจะเข้า
ค่ะอืม
stage 4แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยแจ้งเขาว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้เริ่มทานได้เลยนะคะ แต่ว่าขอเป็น UMI วันละ2ซอง HRT วันละ1ซอง ทานต่อเนื่องนะคะอะไรเงี้ย จนเขาก็ ทานไปเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หายไปอีกค่ะ
อืม
หายไปอีก กลับมาอีกทีเดือนพฤษภา เดือนพฤษภากลับมาแจ้งเราว่า ตอนเนี้ยค่าไตเหลือ27 คือ drop ลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเขาทานของเรา1เดือน แล้วระหว่างนั้นน่ะคือเขาไม่ได้ปรับเรื่องอาหารเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจากที่สอบถามเนี่ยคือเขาไม่ได้มีเปลี่ยนพฤติกรรมในการคุมอาหารอะไรเลย
อืม
เราก็เลยแจ้งเขาว่างั้นเอาอย่างนี้ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ทานต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แนะนำเรื่องอาหารส่งคลิปอะไรต่างๆให้เขาดูนะคะ ซึ่งอันเนี้ยดูเขาตั้งใจมากขึ้น แล้วเขาก็ทานตามที่เราแนะนำเหมือนเดิม
อืม
UMI 2 HRT 1
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเดือนถัดมาก็คือมิถุนาก็มาสั่งกับเราใหม่ใช่ไหมคะเพื่อจะทานต่อเนื่องเขาก็บอกว่าผลเลือดดีขึ้นแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้จาก
อืม
27 ก็คือเดือนพฤษภา
ค่ะ
ปัจจุบันคือมิถุนาเนี่ยขึ้นมาเป็น 38 แล้วค่า GFR
อื ม
ก็เลยแบบบอกเขาว่างั้น กรุณาช่วยดูแลต่อเนื่องนะคะ แล้วก็พยายามคุมอาหารให้ด
ค่ะ อืมี
เนาะตามที่เราแนะนำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคือเราก็อยากให้เขาฟื้นฟูได้ อย่างน้อยๆอะค่ะ ให้มันกลับไปเป็น 55 เหมือนเมื่อปีที่แล้วก็ยังดี
อืม
คือเราก็อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามผลต่อ
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะ อันนี้คือเคสที่อยากจะแชร์ เพราะว่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือบางครั้งอะค่ะ เวลาเราแนะนำลูกค้าไปแล้วเนี่ย การที่เขาไม่ตัดสินใจนะตอนนั้นเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สนใจนะคะ
อืม
คือบางทีมันอาจจะต้องอาศัยเวลา
ค่ะ
อาศัยอะไรหลายๆอย่างที่เขาอาจจะต้องบางคนอาจจะเป็นประเภทแบบว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะคะ
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นก็ให้ข้อมูลเข้าไปเยอะๆค่ะ
<laughs>
แล้วก็
อืมใช่ค่ะ
broadcast ข้อมูล broadcast เคสต่างๆนะคะ ให้เขาได้เห็นว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันช่วย ดูแลสุขภาพเขาได้จริงๆนะคะ แล้วก็ยังไงเขาต้องกลับมาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ตัวเจลแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวไว้มีอะไรอัปเดตจะมาแชร์ใหม่ <laughs> ได้
อืม อานะคะก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับเคสนี้ให้ทานต่อเนื่องดูแลสุขภาพไปได้แบบยาวๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.